ถ้าปลูกลงเข่งก็จะเห็นไหลของเขาทะลุออกมาอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ก็จะรู้ตำแหน่ง ว่าไหลเขาอยู่บริเวณไหนก็ค่อยๆใช้มือเกลี่ยดินออกหรือว่าใช้ไม้ไผ่ในงัดดินออกรอบๆนะคะ หาไหลเจอแล้วก็ตัดนะคะแล้วก็ดึงไหลออกมาแล้วก็เอาไปชำค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือต้นถุงเงินถุงทองที่แม่ดอลล่าเลี้ยงใส่กระถางนะคะอายุต้นก็ประมาณแปดเดือนแล้วค่ะเพื่อนๆเข้าสู่ระยะการให้ไหลฟอร์มมาเต็มค่ะเพื่อนๆกำลังงามเลยค่ะยิ่งได้น้ำฝนแล้วเขาให้หลอดใบใหม่นี่เร็วมากๆเลยนะคะถ้าไม่ตัดแต่งทรงพุ่มถุงเงินถุงทองสามกระถางนี้ก็จะได้ต้นละสี่ใบนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นอย่างนี้เลยนะคะการปลูกถุงเงินถุงทองลงกระถางทำได้ไม่ยากนะคะเพื่อนๆประสบการณ์ที่แม่ดอลล่าเลี้ยงถุงเงินถุงทองมาเกือบหนึ่งปีนะคะไม่เคยประสบปัญหาเรื่องรากเน่าโคนเน่าใบเหลืองเลยนะคะมีปัญหาก็คือปรุงดินแล้วใส่ พวกปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยคอกเยอะเกินก็เกิดอาการช็อกนะคะแต่ว่าต้นถุงเงินถุงทองก็ไม่ตายค่ะเพียงแต่เขาโตช้านะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้คือทุกต้นสามกระถางเนี้ยเข้าสู่ระยะการให้ไหลแล้วนะคะถ้าขุดลงไป ด้านใต้กระถางนะคะจะเจอไหลของเขา เดี๋ยวแม่ดอลล่าพาไปเช็คไหลของ ถุงเงินถุงทองทั้งสามกระถางนี้นะคะว่า ไหลเขาแก่จัดแล้วหรือยังนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ แม่ดอลล่าจะพาเพื่อนๆมาเช็คดูกระถางนี้นะคะว่าไหลของเขานี่อยู่ลึก ลึกไหมนะคะเพื่อนๆค่ะ ใช้นี่แหละค่ะเสียมนี่แหละค่ะแซะลงไปดูนะคะเบาๆเลยค่ะ นะคะตอนนี้ยังไม่เจอเลย <laughs> ยังไม่เจอไหลเขาเลย โอ้โอ้โห เมื่อกี้โดนแล้วค่ะเพื่อนๆ คือเขาอยู่ลึกมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้ไม่เจอค่ะ ไม่เจอไหลเขาเลยนะคะเพื่อนๆ อ๋อนี่ขาดไปแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะเพื่อน เป็นไหลเล็กๆนะคะเนี่ยค่ะ บริเวณนี้นะคะเนี่ยค่ะ คือยังไม่แก่นะคะยังเป็นสีขาวแล้วก็เล็กมากๆเลยนะคะก็ต้องกลบไว้นะคะเพื่อนๆค่ะ กลบดินไว้ค่ะมาดูกระถางนี้นะคะ โอ้ กระถางนี้เจอแล้วค่ะเพื่อนๆ อู้ไหลใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ลอยขึ้นหน้ากระถางเลยค่ะ แต่ว่าไหลเขายังไม่แก่นะคะ ยังเป็นสีขาวอยู่ค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้คือยังตัดไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ การให้ไหลของถุงเงินถุงทองสังเกตง่ายๆนะคะเพื่อนๆ เมื่อต้นถุงเงินถุงทอง เข้าสู่ระยะการให้ไหลใบของเขาจะยับนะคะ ไม่เรียบค่ะเพื่อนๆ นอกจากการ ดูอายุนะคะ ประมาณหกเดือนขึ้นก็ให้ไหลแล้วนะคะ แล้วก็มาดูใบของเขานะคะเพื่อนๆ ว่าใบของเขาไม่เรียบแล้วเป็นรอยยับก็เข้าสู่ระยะการให้ไหลแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ตัวนี้คือแม่ดอลล่าพิสูจน์มาแล้วนะคะ <laughs> จากการเลี้ยงถุงเงินถุงทองก็ใช้วิธีการสังเกตอย่างนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ จดจำอายุของเขานะคะ ประมาณหกเดือนขึ้น การให้ไหลก็มาแล้วนะคะ แล้วก็ดูใบของเขานะคะ ถ้าจำ ว่าต้นนี้อายุเท่าไหร่ไม่ได้นะคะ ก็ดูใบของเขาถ้าใบไม่เรียบก็แสดงว่าเขาเริ่มให้ไหลแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ช่วงการให้ไหลนี่สามารถที่จะให้ปุ๋ยคอกได้นะคะเพื่อนๆให้ปุ๋ยพรวนดินให้ปุ๋ยได้ค่ะ ก็ค่อยๆพรวนดินขึ้นมาอย่าให้กระเทือนกับ รากหรือไหลของเขานะคะ ไหลของเขาก็จะได้ยาวๆนะคะ ไหลใหญ่ไหลยาวนะคะ ไหลใหญ่ไหลยาวเนี่ยก็ทำให้ ข้อตาของไหลเนี่ยเยอะนะคะ เวลาเอาเราเอาไปชำเนี่ยก็จะได้หน่อของถุงเงินถุงทองเยอะขึ้นนะคะเพื่อนๆค่ะ กระถางนี้ก็ให้ไหลแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะใบยับยับอย่างนี้คือเข้าสู่ระยะการให้ไหลแล้วนะคะ รากเขาก็ลอยขึ้นนะคะ ด้วยความที่กระถางเขาเล็กค่ะเพื่อนๆตาหน่อตาไหลนี่เกิดขึ้นรอบโคนต้นเลยนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆเขียวๆเนี่ย เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ทั้งตาหน่อตาไหลนะคะเกิดรอบโคนต้นเลยค่ะ เวลาเราลอกเอาใบล่างออกเนี่ยก็จะเป็นตาหน่อเกิดขึ้นเป็นวงรอบใหม่ขึ้นเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ตั้งแม่แค่ต้นเดียวก็ขยายพันธุ์ไม่รู้จบแล้วนะคะถุงเงินถุงทองเป็นไม้ตระกูลบอนนะคะ ชอบชื้นไม่ชอบแฉะนะคะ ชอบชื้นไม่ชอบแฉะชอบปุ๋ยคอกนะคะเพื่อนๆชอบแสงแดดนะคะชอบน้ำนะคะแต่อย่าอย่าน้ำขังนะคะเพื่อนๆถ้าน้ำขังนี่ต้นไม้ชักเอ้ยไม่ใช่ค่ะช็อกแน่นอนค่ะ ช็อกแล้วก็ถ้า ดูไม่ทันเนี่ยเขาอาจจะใบเหลืองรากเน่าโคนเน่าได้นะคะเพื่อนๆค่ะ ส่วนต้นที่เอาลงดินเนี่ยแม่ดอลล่าจะไม่ขุดหาไหลเขานะคะก็จะรอหน่อของเขาที่จะเกิดขึ้นมา บริเวณหน้าดินค่อยแยกหน่อของเขาไปปลูกนะคะ เพราะแม่ดอลล่ากะระยะตำแหน่งที่ไหลเขาเกิดไม่ได้ ถ้าแบบขุดรอบๆไปอาจจะไปตัดเอาไหลหรือรากของเขาทำให้ต้นไม้ช็อกได้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็รอหน่อบริเวณหน้าดินนะคะ หน้าดินที่จะเกิดขึ้นมา เป็นการปลูกถุงเงินถุงทองที่ เอาลงดินต้นแรกนะคะ ที่ทดลองเอาลงดินค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ยังไม่เห็นวี่แววว่าจะมีหน่อเกิดขึ้นนะคะเพื่อนๆ ก็ต้องปล่อยเขาไว้อย่างนี้นะคะ นี่เลยค่ะ การให้ปุ๋ยก็ให้เหมือนกันค่ะเพื่อนๆให้ปุ๋ยคอกนะคะ ให้ปุ๋ยคอก พรวนดินรอบโคนต้นนะคะ แล้วก็ให้ปุ๋ยคอกการพรวนดินของแม่ดอลล่าจะใช้ไม้ไผ่ที่ทู่ๆนะคะ งัดดินงัดดินบริเวณโคนต้นของเขา แล้วก็เอาปุ๋ยคอกโรยลงไปนะคะ แล้วก็รดน้ำแค่นี้จบค่ะเพื่อนๆ ก็จะได้ถุงเงินถุงทองสวยๆนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่มีพื้นที่อยากเลี้ยงถุงเงินถุงทองลงดินก็ลองเลี้ยงดูนะคะ แต่ถ้าไม่มีพื้นที่ก็เลี้ยงใส่เข่งใส่กระถางได้นะคะ แนะนำนะคะ ง่ายต่อการตัดไหลที่สุดคือการ ปลูกถุงเงินถุงทองใส่เข่งค่ะเพื่อนๆ ถ้าปลูกลงเข่งก็จะเห็นไหลของเขาทะลุออกมาอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ก็จะรู้ตำแหน่ง ว่าไหลเขาอยู่บริเวณไหนก็ค่อยๆใช้มือเกลี่ยดินออกหรือว่าใช้ไม้ไผ่ในงัดดินออกรอบๆนะคะ หาไหลเจอแล้วก็ตัดนะคะ แล้วก็ดึงไหลออกมาแล้วก็เอาไปชำค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ต้นแม่ก็ยังสูงใหญ่แข็งแรง ได้ชมใบของเขาอีกนานๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เลย เขาก็จะออกอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ไม่ยุ่งยากค่ะ การเลี้ยงถุงเงินถุงทองไม่ยุ่งยากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่ยุ่งยาก เพียงแต่จัดดินจัดสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมกับความต้องการของเขาแค่นี้ ต้นถุงเงินถุงทองก็จะโตได้ แล้วก็สวยด้วยต้นสูงใหญ่ด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็ลองทำดูนะคะ เลือกดูว่าจะเลือกปลูกวิธีไหนค่ะนะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะ ไม่มีผิดถูกค่ะ การปลูกต้นไม้ปลูกยังไงให้เขาโตปลูกเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ นี่เลยค่ะ หลังฝนตกก็จะประมาณนี้นะคะ สดชื่นดีดานะคะ ทั้งต้นเล็กต้นน้อยต้นใหญ่ต้นโตนะคะ สารพัดต้นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาลองขุดไหลของถุงเงินถุงทอง ที่ปลูกลงกระถางนะคะ ผลสรุปก็คือ มีกระถางที่สองนะคะ ไหลเขาใหญ่มากเท่านี้ก้อยเลยค่ะ แต่ว่าไหลของเขายัง ไม่แก่จัดนะคะ ยังไม่ตัดนะคะ เพราะว่าเอาไปชำนี่เสี่ยงต่อการเน่ามากนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เข่งเอ่ยกระถางแรกเนี่ยไหลเขาอยู่ลึกมากนะคะ ต้อง ใช้ความใจเย็นที่จะขุดลงไปดูนะคะ ถ้าไม่ขุดลงไปดูก็ปล่อยเขาไว้อย่างนั้นนะคะเพื่อนๆ ให้เขาเจริญเติบโตเต็มที่ เดี๋ยวเขาก็จะดันตัวเองขึ้นมานะคะ เขาคงจะไม่มุดลงใต้กระถางทั้งหมดนะคะ ส่วนกระถางที่สามเนี่ย โคนเขาลอยนะคะ ด้วยความที่กระถางเขาเล็ก แล้วก็ต้นถุงเงินถุงทองเนี่ยต้นใหญ่นะคะ มีโคนลอยมีรากลอยขึ้นมานะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ การเช็คไหลก็เช็ค แบบง่ายๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องถอนต้นนะคะ เพื่อนๆค่ะไม่ต้องถอนต้นถุงเงินถุงทอง ออกมานะคะ ปล่อยเขาไว้อย่างนั้นนะคะ ให้เขาเจริญเติบโตต่อไป ถ้าอยากขยายพันธุ์เพิ่มก็เพียงแต่ ขุดไหลมาชำแค่นั้นก็จบค่ะนะคะ คลิปนี้แม่ดอลล่าก็ พาเพื่อนๆมาชมแค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ